ทักทายสบายดีน้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao Khammouane คือเก่าเนาะ ฝนก็ตกได้ตกดีพี่น้องเอ้ย ฝนหากะหยุด เบิ่งขี้เมฆกึบอยู่ ทางตะเวนตกยังมืดอยู่นะ ทางพี่น้องทางฝั่งไทย ทางฝั่งลาวแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ได้ไลฟ์สดดนเนาะ แล้วก็บ่ได้มีคลิปลงดน ช่วงนี้ก็ติดคาเวียกคางานอยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้อง บ่ได้ไปบ่ได้มาทางใด ข้าวก็ตั้งบ่เป็น ฝนตกหลาย ฝนตกหลายข้าวก็บ่งาม มันสิงามแถวแต่อ้อมแอ้มเฮือนเนาะ ส่วนทางพุ้นบ่เป็นฮอดข้าวเด้อ โอ้ย ตายปีนี้ ปีนี้น่ะสิเป็นปีอึดข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำทางใดก็ท่วม ท่วม เชื่อพี่น้องเบิ่งทางพุ้นเนาะ ทางแจหน้าบ่าวคำอะ บ่อนแดงๆ น่ะเป็นเดิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวมันบ่ขึ้นมันตายเนาะ แดง ฝั่งแดงๆ น่ะแม่นหมดน่ะ เป็นเดิ่นเลย ข้าวมันบ่เกิด เพราะว่ามันฝนตกหลายมันเกิดเป็นบั่ว ข้าวเป็นบั่วแล้วก็ตาย บางบ่อนก็ออก บางบ่อนก็ออกฮวงละ แต่บางบ่อนก็ยังบ่ออกนะ บรรยากาศยามแลง ค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าแจ้งนะ เมื่อกี้นี่ฝนตกครึ้มลงมา ทั้งฝนทั้งลม มืดกึบเลย <coughs> แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว ท้องฟ้าแจ้งแล้ว เก็บภาพบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ท้องฟ้าแจ้งแล้ว ฮะ สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเฮาติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิบ่มีค่อยมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ บ๊ายบายทุกคน